สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่มอเตอร์โชว์นะฮะแล้วก็อยู่กับรถที่เปิดตัวใหม่เลย
ตัว Dolphin นะคะ
Dolphin นั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชม Dolphin กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ
ได้ค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ดูกันเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับน้องแบม
799,900 บาทค่ะ
ใช่ครับก็เป็นรา
999 บาทค่ะพี่เกศ
คาคาดการณ์เนาะ
ใช่ค่ะ เป็นราคาคาดการณ์เบื้องต้น
ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะลดลงกว่านี้ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมครับต้องรอชมกันอีกที
ใช่ ใช่ค่ะไม่มีใครรู้ค่ะลูกค้ารอฟังราคาจริงๆ อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้มาแค่ราคาอย่างเดียวนะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นของ
ฮะ
l e v y Care ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันตัวรถ
อืมใช่ครับ
8 ปี 160,000 โล
อืม ใช่ครับ
นะคะ
8 ปีหรือ160,000
โลค่ะ
กิโลนั่นเองเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ แล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะฟรี
อ่า 24 ชั่วโมง
8 ปี 160,000 โลเหมือนกันค่ะแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งแถมให้นะคะสำหรับตัว
โอ้โหอันนี้สำคัญมาก
Dolphin เหมือนกับโปรคล้ายๆกับตัว
ใช่ครับ
Atto 3 เลยค่ะลูกค้า
ถูกต้องครับผมแล้วก็ฟรีบำรุงรักษาเนี่ย3 ปีหรือ 100,000 กิโลนะครับลูกค้าเข้าศูนย์3 ปีแสนโลไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เลเวลแคร์มูลค่าถึง
150,000 บาทเลยค่ะ
ใช่ครับ 150,000 บาทเลยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับรุ่น Dolphin นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คันนี้เนี่ยมีโปรสำหรับไฟแนนซ์ด้วยนะครับคือใช้เงินออกรถที่
39,999 บาทเท่านั้นเองค่ะ
นะฮะ 39,000นะครับส่วนค่างวดอะไรเดี๋ยวเรารอราคาสุทธิออกมาก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะได้ชม
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวได้ดูตารางจริง
ค่างวดแล้วก็ดอกเบี้ย
ๆ แน่ว่าราคา
ถูกต้อง
rate ผ่อนยังไงคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแบมกับพี่เกตจะพาไปดูสเปคตัวนี้ก่อนนะคะ
พาไปดูรถก่อน ใช่ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างเกตพาชมเลยค่ะ
ไปดูเลยครับแต่คันนี้มีกี่สีครับ
วันนี้นะคะเปิดจองหมดด้วยกัน4สีค่ะ
สีเลยนะ
ใช่ค่ะ มีตัวน้องสีม่วงตัวนี้นะคะ น้องสีชมพูค่ะ น้องสีเทานะคะพี่เกตแล้วก็น้องสีครีมนะคะ
สีครีมนั่นเองนะครับสำหรับสีม่วงแล้วก็สีครีมเนี่ยภายในของเขาจะเป็นดำ brown อ่ะใช่ไหม
สี two-tone ดำกับน้ำตาลใช่ดำตา
black brown นะฮะดำน้ำตาลนั่นเองนะฮะแล้วก็สีชมพูจะเป็น
สีเทากับชมพู
เทาชมพูนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นสีเทาสีเทาก็จะเป็นดำเทานั่นเองนะครับซึ่งภายในก็ตัดกันอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พูดถึงสเปคตัวนี้บ้างดีกว่าค่ะพี่เก๋ตัวนี้วิ่งได้กี่โลคะ
สำหรับ ใช่ครับถูกต้อง วิ่งได้ถึง 410 กิโลนะครับก็จะเป็นมาตรฐาน
โอ้โห
NEDC นั่นเองนะครับ
เทียบเท่ากับตัว Atto 3 ตัว standard ของเราเลย
ใช่ถูกต้องครับ ถือว่าไม่น้อยนะเพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาอยู่ที่
ใช่
44.9 กิโลวัตต์เลยนะครับถือว่า
อืม
ใช้ได้นะ วิ่งได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 94 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 180 นิวตันเมตรนะครับ
ใช่ค่ะกำลังมอเตอร์อยู่ที่
สำหรับรถไฟฟ้าเหลือๆ 70 กิโลวัตต์
70 กิโลวัตต์นะคะ
นะฮะ คือผมไปลองขับเราไปลองนั่ง E6 มาแล้วซึ่งมอเตอร์ตอนนั้นนะเท่ากันเลยนะ
ใช่ค่ะ
แรงนะ
ใช่ค่ะแต่เรายังไม่เคยลองขับตัวนี้นะคะพี่เกต
ดูเหมือนจะน้อยแต่แรง ถูกต้องครับ
เดี๋ยวรอคลิปหน้า
เดี๋ยวมีโอกาสเนาะเราจะไปสัมผัสแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าขับดีแน่ๆเลยด้วยฐานล้อของเขาอ่ะค่อนข้างยาว
นะคะ
2,700 มิลลิเมตรเลยนะครับคือน้อยกว่าออโต้3แค่
20
20 มิลลิเมตรเองอ่ะถือว่ายาวนะเขาดูเล็กนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันว่า
ใช่
กว้างไหมครับไปดูกันเลยสำหรับไฟหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบ LED นะ แล้วก็มี daytime running light วิ่งอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
LED พร้อมปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ ออปชั่นก็พอๆกับตัว3ของเรานั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ดีไซน์ก็จะเป็น เหมือนลูกเล่นอะนะ มีเส้นสายนะครับ
ใช่ค่ะ น้องเป็นปลาโลมานะคะ ก็อาจจะมีแบบลวดลายหน่อยใช่ค่ะ
ใช่ น่ารักน่ารักนะครับ เออแล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้อีก3จุด2จุดด้านหน้าเออ
ด้านหน้าสองจุดค่ะพี่เกดใช่
ด้านหน้า 2จุดเนาะด้านหลัง3ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็มีเรดาร์ด้วยนะครับส่วนระบบความปลอดภัยถือว่าแบบจัดเต็มเลยนะฮะ
เทียบเท่ากับ Atto 3เลยตัวนี้ความปลอดภัยไม่ว่าจะช่วยใช่ช่วยเบรกช่วย
ใช่ครับ ไม่น้อยหน้าเลยนะ
ด้านหน้าด้านหลังได้หมดเลย
มีทั้งเตือนกันชนแล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งด้านหน้าด้านท้ายเลยนะครับอันนี้ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ ออกนอกเลนมีอะไรมีเหมือนกันหมดเลย
ใช่ครับออกนอกเลนแจ้งเตือนด้วยนะ แต่ว่าเวลาออกนอกลู่นอกทางอ่ะเขาอาจจะไม่ได้แจ้งเตือน
ใช่ โอเคค่ะ อันนั้นต้องอยู่ที่คนขับเองแล้วเนาะโอเคค่ะ
ไปเคลียร์เองใช่ไหม โอเคมาดูล้อกันบ้าง ล้อของเราขอบเท่าไหร่ครับ
R16 ค่ะ
เออขอบ 16 นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานหาง่ายเนาะฮะ
ใช่ ใช่
195 60 R16 นั่นเองนะครับ
ที่ชาร์จค่ะ
รองรับทั้งชาร์จช้าและชาร์จไวนะครับ
สองหัวเลย
ใช่ ทั้ง AC ทั้ง DC นะครับ
DC
อันนี้เป็นสเปคบ้านเราแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงชาร์จได้ไวถึง
อันนี้สำคัญเหมือนกันค่ะ
80% เลย
มีตัวการ์ด NFC ด้วย
ใช่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่า
แท็ก
ฟังก์ชันที่เป็นอยู่ประเทศจีนเนี่ยไม่มีนะ เหมือนตัวนี้เขาใส่มาให้แล้ว
อืม
มี NFC ใช้งานได้
มีแค่ใบเดียวนะคะ ไม่ต้องพกกุญแจรถก็ได้
เออ เอาอะใช้ไปเดียวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุ้มๆเลยนะครับ แล้วก็มี
ชิ เลต
Smart Entry Keyless กดเปิดได้ด้วยนะ นี่ดูภายในแต่ว่า
ดูภายในกันเลยค่ะ
คู่หน้ามันยังจะเป็นแบบ manual นะครับมือปรับ แล้วก็สมราคาสำหรับรุ่นนี้นะฮะ คือสิ่งที่มันได้อะน่าจะเป็นเรื่องของ cruise control มากกว่า เพราะว่า cruise control จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในสเปคราคาไม่ถึงล้านเนี่ยหาไม่ได้นะ
ปกติไม่มี
ส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นล้านสามล้านสองนู่นนะครับ ถึงจะเริ่มมี cruise control จนถึงจุดหยุดนิ่ง รุ่นอื่นเขาจะมีแค่ cruise control เฉยๆครับ จะไม่เป็นแบบ stop and go นะฮะ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นแบบ easy go นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ
เดินหน้าถอยหลังใช่ไหมคะพี่เกต
ถอย ใช่ครับเดินหน้าถอยหลังแบบกดง่ายเลยนะฮะ แล้วก็จะมีปากนะครับ แต่ไม่มีโหมดการขับขี่ด้วยให้เราเลือกใช้นะครับ ใช้งานง่ายเป็นที่วาง อ๋อ แล้วก็ได้หน้าจอ 12.8 นิ้วด้วยนะ ซึ่งใหญ่เหมือน Atto 3 เลยนะครับ แล้วก็สามารถสวิตช์ได้นะ หน้าจอของเรา
หมุนได้
หมุนได้แบบไฟฟ้าเลย เออกุญแจไม่อยู่นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นแบบ 5 นิ้ว ใช้งานเหมือน
อืม
Atto 3 เลย แต่พี่ว่า ตัวนี้มันสวยนะ มันจะดูแบบ ออกวัยรุ่นหน่อยอ่ะ ออกวัยรุ่นกว่า Atto 3 ครับ
เพราะว่าสีภายในด้วยแหละค่ะพี่เกต
ดีไซน์ ใช่
มันว่า
ใช่ไหมครับ
น้ำตาลดำตัดกันสวยงาม
ตัวนี้ก็เป็น touch screen หมดเลย แล้วตัวนี้ครับมีแอร์แบ็กกี่ลูกเอ่ย จำได้ไหม
จำไม่ได้ ใช่ไหมสองสองไหม
อ๋อคู่หน้าใช่ไหมถูกครับ
เออ อ่ะ
คือทั้งหมดมี 6 ใบนะครับ มีคู่หน้า
ค่ะ
ด้านข้างแล้วก็ม่านนะครับ
โอเค
ก็ถือว่า ความปลอดภัยแบบครบครันรองรับ Type C แล้วก็ Type A ด้วยนะครับด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ อาจจะวางของยากหน่อยนะแต่ว่าเรื่องความสวยงามอ่ะก็ได้ที่พักแขน ไม่มีที่พักใจ
อืมอืมอืม
มี <laughs> แต่ที่พักแขน ไปดูข้างหลังดีกว่าไฮไลท์เลยอ่ะจะบอกให้ นะฮะ ข้างหลังคือ ถ้าเราเคยนั่งอีโคคาร์มาครับแล้วมานั่งคันนี้ มันกว้างมากด้วยฐานล้อของเรายาวถึง2,700 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ไม่มีอุโมงค์เกียร์มาทำให้แบบ
ใช่นั่งสบาย
พื้นที่มันเหลือๆแล้วพี่จะบอกว่า
นั่งสบายมากเลย
headroom เหลือๆด้วยนะครับสำหรับพี่อ่ะ174เนี่ยครับ หัวก็เหลือด้วยนะ เข่าก็เหลือ
มี ช่องชาร์จสำหรับด้านหลังด้วยนะคะพี่เกด
ใช่ครับทั้ง Type C แล้วก็ Type A เลยนะฮะแต่อันเนี้ย มีตำแหน่งเดียวต้องแย่งกันวางนิดนึงแต่ว่า
ข้างๆก็วางได้พี่เกด
ดูนี่ก่อนมีตรงนี้ด้วย
โอ้โห
วางได้อีก2แถว
อุ้ยคุ้มมากเลยอันนี้แบบไม่เห็นเลยนะว่ามี
รู้สึกว่าฟังก์ชันประเทศจีนไม่มีครับตอนนั้นที่สื่อเขาทดลองแต่ตอนนี้ใส่มาให้แล้วนะฮะ
อืม อืม
พี่ชอบรายละเอียดเขานะอย่างเงี้ยครับมันแบบวางของวาง iPad วางอะไรแยกนะครับแต่ว่าทำมาดีนะเนี่ยฮะ
อืม นุ่มเลยค่อนข้างแบบนั่งสบายเลยเนาะ
นุ่ม ใช่ครับแล้วดูมือจับเขาครับพี่
เป็นขี้ปลา
โอ้โห ที่ปาโลมานะฮะ
ไฮเทคมาก
มีไฟห้องโดยสารด้วย ครบมาก
คุ้มค่าอยู่นะ
เห็นเป็นรถเล็กเขาก็จะไม่ได้ตัดตัวนี้ออกนะครับที่จะจับนะครับ
อืม
มือจับ ดีมากๆเลยนะครับไปดูด้านท้ายกันดีกว่า
ดีมาก
สำหรับด้านข้างของเราเนี่ยครับก็จะมีดีไซน์ลูกเล่น แต่ว่าตรงนี้ดีนะก็คือมันดูแลง่ายส่วนใหญ่แล้วรถจะเป็นดำเงาใช่ไหมครับดำเงาสวยไหมสวยแต่ว่าดูแลยากมาก
ๆใช่ใช่ สวยแต่ต้องแล กมากับความที่แบบเป็นรอยค่อนข้างง่ายหน่อย
ถูกต้องครับ ใช่ครับแต่อันนี้มันเป็นดำเงามันก็จะดูแลง่ายกว่าอย่างเงี้ยครับอาจจะดูต้องดูแลเขานิดนึงแล้วขนแมวก็จะมาไวแต่ถ้าลูกค้าซื้อแล้วเจอขนแมวไม่ต้องสนใจนะครับ เหมือนเราเลี้ยงแมวตัว
<laughs>
มันมาไวมากครับแต่มันก็สวยงามในด้านท้ายของเรา
อันนี้ปรับได้ไหมอ่ะพี่เกด
ปรับได้ด้วย
อืม
ถ้าจำไม่ผิดฟังก์ชันประเทศจีนเหมือนจะปรับไม่ได้หรือเปล่าว่าตอนนั้นดูสื่อเนี่ยครับเราปรับระดับได้นะ
ดูค่ะ
นี่ครับดูสิ
ได้ความจุมากขึ้น
300กว่าลิตรนะครับถ้าพับไปแล้วก็เป็น 1,310 ลิตรประมาณนั้นนะจำไม่ผิดนะครับนี่คร่าวๆนะครับ
ตัวเบาะแถวที่สองก็พับได้เหมือนกัน
พับได้ด้วยนะ ใช่ตัวนี้ก็เอาออกได้นะครับ คือมันอเนกประสงค์มากนะครับมันก็จะสามารถเพิ่มการใช้งานบางทีเราต้องใส่ทีวีใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับมันก็ พับวางได้ แล้วเราก็ต้องขยับตัวนี้ขึ้นมาให้มันเป็นระนาบเดียวกันเนาะ ไม่แน่ใจ
ตัวเล็กๆอย่างหนูก็น่าจะนอนได้อยู่นะเนี่ย
ใช่ไหมลองไหมล่ะ
ลองมา
<laughs> แต่พี่ไม่กล้าลองเพราะว่า
พี่ตัวสูงใช่ไหม
พี่ไม่กล้าขึ้น เนี่ย
เอ้ย โอเค
ได้ไหมอ่ะ
อุ้ยพี่เกด
เฮ้ยได้นะอาจจะยาวนิดนึง
นี่ ได้เลย
แล้วก็มีทริคเล็กๆน้อยๆครับถ้าสมมุติว่าเราลืมหมอนให้กับหัวหมอนนี้เลย
<laughs> จริงด้วย
เนี่ยครับนี่เห็นไหม
เออ เดี๋ยวลองสิ
เนี่ยอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับกับหัวหมอนหนุนได้เลยนะ
เออ ได้เลย
ได้ครับขาจะแลบมานิดนึง
ใช่ แต่ว่าพอแก้ขัดได้อยู่
<laughs> อันนี้ลงทุนมาก
แก้ขัดได้อยู่
ใช้ได้อยู่ลงทุนมากเลยนะครับเนี่ย
อุ้ย ถือว่ากว้างนะ
ก็กว้างอยู่นะครับ
กว้างแบบใช้ได้เลย
ใช
ตัว่นี้ค่ะ Dolphin นะคะของเราวิ่งได้ 410 โล แถมยังกว้างอีกต่างหากด้วย
ใช่ครับ
ภายในดีไซน์ออกแบบมาค่อนข้างแบบ น่ารักเลย หนูเป็นผู้หญิงไงหนูชอบมากๆเลย
ใช่ เนาะพี่ว่า
ต้องบอกก่อน
ยิ่งเราใช้ในเมืองอะไรเงี้ยครับมัน
ใช่ค่ะ อย่างน้อยได้หาที่จอดง่ายๆเนาะ
คล่องตัวดีถูกต้องครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปคันนี้กันดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Dolphin ของเรา
ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่สวยไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวนะคะ
ใช่ครับ
กว้างมากๆ การใช้งานค่อนข้างแบบครบครันเลย
ว่าง
ไม่ว่าจะเป็นระยะทางในการวิ่งนะคะ การขับขี่ อันนี้เราเดี๋ยวรอดูคลิปหน้ากันว่าเราจะพาไปขับว่ามันขับจริงๆไหม
ใช่ครับ ส่วนตัวพี่เชื่อว่ามันขับดีนะด้วยเราเคยขับออโต้3มาแล้วเราขับ E6 มาแล้วถูกไหมแล้วคันนี้ก็เป็นช่วงล่างแบบ multi-link ด้วยอ่ะยังมีความเชื่อว่าเขาจะขับดีเชื่อว่าจะขับดีกว่าออโต้3ด้วยอาจจะแรงไม่เท่าแต่ว่าด้วย ground clearance เขาไม่ได้สูงเท่าออโต้3ครับมันจะไม่มีการโยนมากขนาดนั้นครับ ต้องมาลองขับแน่นอนแต่สำหรับท่านใดที่มองรุ่นนี้ไว้อยู่แล้ว
ได้ค่ะ
แล้วก็รถของเรานะครับคาดการณ์ว่าน่าจะส่งมอบน่าจะประมาณช่วงเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบอยู่แล้วอยากให้ทำเรื่องจองไว้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจอง
จองสิทธิ์ไว้ก่อน
สิทธิ์ไว้ก่อนนะคะเพียง
จองคิวไว้ก่อน
5,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ
เรียนแจ้งย้ำอีกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า Dolphin ของเราเนี่ยราคาอยู่ที่คาดการณ์นะคะ 799,999 บาทค่ะจองเพียง
ใช่ครับ
5,000 บาท ตอนนี้เราเปิดจองทั้งหมดด้วยกัน4สีนะคะ มีสีม่วงค่ะ
ใช่
สีชมพู สีเทา แล้วก็สีครีมค่ะ
ถูกต้องนะครับสีน่ารักมากๆเลยนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางเราได้ครับยินดีให้คำแนะนำในการใช้งาน
ใช่ค่ะ ยินดีค่ะ หรือว่าวันนี้นะคะ ใครสะดวกเข้ามาที่มอเตอร์โชว์นะคะ ก็จะพบกับพี่เกตแล้วก็แบมด้วยนะคะยาวถึงวันที่
ครับผม ใช่ครับ
2 เมษายนเลยเนาะ
ถูกต้องครับท่านใดที่ยังไม่มีบัตรแล้วก็ inbox มาขอเราได้เลยนะฮะเดี๋ยวส่งให้เลย
ใช่ inbox มาขอเราได้ค่ะ หรือ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะไม่สะดวกมางานมอเตอร์โชว์นะคะ ก็สามารถเจอพวกเราที่โชว์รูม BYD ได้นะคะ พวกเราอยู่ที่
ครับ
BYD สาขารามคำแหงนะคะ ยังไงฝากด้วย
ใช่นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ได้ค่ะ
กดอะไรก็กดไป
กดอะไรก็กดไปกดไลค์กดหัวใจก็ได้นะคะนะ
<laughs> กดหัวใจให้ด้วย
ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงนะคะ
โอเค
วันนี้เดี๋ยวเรามาดู Dolphin แค่กันคร่าวๆก่อนนะคะอาจจะมีคลิปถัดไปสำหรับการทดลองขับ
ได้ครับ
Dolphin ค่ะ วันนี้ยังไงพี่เกตกับผมขอไปก่อนนะคะ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ